เคยได้ยินเพลงของนี่ไหมอายุ15ต้องมาเป็นสาวรำวง
อุ้ยเกิดไม่ทัน
วงกระท้อนอ่ะเอาเกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันเกิดไม่ทัน
อะไร อย่ามาเกิดไม่ทันคุณเจนอะไรคุณอย่ามาเจนซีแถวนี้นะ
Gen Y
เจน Y เกิดทันนะคะ อะไรเกี่ยวข้องอะไรกับสาวรำวง
อ่ะไปดู เดี๋ยวไปดูใครเจ๋งกว่ากันคุณอิ๋วสาวเพชรบุรีกับคุณดาวสาวนนทบุรี
สาวพระรามสอง
อ๋อสาวพระรามสองแล้ว
ดิฉันรำวงหลบสิ่งกีดขวาง
ได้เก่ง
ที่จะตกลงมา
นี่อันดับหนึ่งยกให้แต่ไปดูคนนี้ครับคนนี้เนี่ยปกติเป็นเจ้าหน้าที่ราชการนะ
อ้าวเหรอ
ประกอบอาชีพเป็นราชการแต่ว่าไปรับแบบหารายได้เสริม
รับจ็อบ
จ็อบเสริมเป็นสาวรำวงครับ
ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคุณอิ๋วครับคุณอิ๋วคุณชุติมาขวัญเรือนนี่เห็นไหมฮะ
สวย คุณอิ๋วสวย
ตอนปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่นสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเพชรบุรีครับ
ค่ะ
นี่ฮะแต่ว่าส่วนตัวเธอชื่นชอบรำวง ชอบมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะฮะแล้วก็ทำกิจกรรมมาตลอดพอเรียนจบก็เป็นอาชีพเสริมได้
เวลาหลังเวลางานหลังเวลาราชการ
สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ ใช่ หลังจากที่เลิกงานแล้วนะครับอ้าวส่วนหนึ่งรายได้จากสาวรำวงเนี่ยเป็นแบบไหนค่าตัวส่วนหนึ่ง200 ถึง 500 บาทแล้วแต่ระยะทางครับงานใกล้งานไกลว่ากันไปตามแต่ตกลงแล้วทีนี้มันก็จะมีเงินมาลัยไง
ค่ะ ค่าทิป
มีเงินมาลัยไงเนี่ยฮะอย่างนี้ครับสร้างรายได้ในแต่ละวันไม่น้อยนะครับในแต่ละคืนแต่ละวันจะมีรายได้หลายพันบาทแต่ทีนี้ถามว่าเอ้า เป็นข้าราชการแล้วไปประกอบอาชีพอย่างนี้เป็นอาชีพเสริมได้หรอนะฮะอาจจะมีเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวกันบ้างแต่ว่าไม่เคยทำให้เสียชื่อหน่วยงานราชการเลยนะครับและที่สำคัญน่าชื่นชมเพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยคุณอิ๋วจะขออนุญาตผู้บังคับบัญชาทุกครั้งเวลาที่มีงาน
เป็นอาชีพสุจริตนะคุณผู้ชมอาชีพสุจริตคนเรามีใจรักไม่เหมือนกันดิฉันเองเป็นคนมีใจรักเหมือนกันในการรำวงแต่ว่าเคยไปสมัคร
ครับ
เขาบอกอายุ15ต้องมาเป็นสาวรำวงเขาถามคุณอายุเท่าไหร่65ไปบาร์สโลปเลยแม่เขาบอก
ไม่ผ่าน อันนี้ไม่ใช่เหรอ แต่โอ้มาสโล
ให้ฉันเขาบอกเนี่ยเวทีรำวงนี่ด้านขวาเขาบอกคุณยายบาร์สโลปทางซ้าย
เชิญทางซ้ายเลย
แรงมาก
แรงมากเลย
ดับฝันการเป็นสาวรำวงของดิฉันเลย
ครับ